ใช้ชีวิตวันต่อวันนี่คือเทคนิคที่ครูเบญทำนะคะ พัฒนาตัวเองแบบว่าเหมือนกับครูเบญจะไม่ตาย แต่ว่าใช้ชีวิตวันต่อวันพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นช่างมันพรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นเดี๋ยวสิ่งใหม่ๆมันก็ตามมา เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตให้มันดีที่สุด คือรู้ไหมการใช้ชีวิตยังไง คนที่ไม่มีเลขห้านะคะ คนที่มีเลขห้าให้ใช้ชีวิตแบบนี้นะ คือเอาทุกคนเลยทุกคนเลย ทุกคนในปัจจุบันเนี้ยจะโฟกัสเงินในบัญชี เงินในอนาคต ซึ่งมันไม่มีอยู่ ซึ่งมัน เปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นของเรา50-50สมมติว่าเงินที่เรากังวลในอนาคต แล้วอายุขัยของเราจะตายในวันพรุ่งนี้เงินในอนาคตไม่สำคัญเลย แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เพราะว่ารู้ไหมว่าเงินในบัญชีของน้องตอนนี้ยังไม่ใช่ของน้องนะ แต่เงินที่เป็นของน้องจริงๆ คือเงินที่น้องกินก๋วยเตี๋ยวในวันเนี้ย ใครที่เลี้ยงขอบคุณคนนี้ค่ะ เลี้ยง เพราะว่า เนี่ย คุณแม่เขาได้ทำบุญใหญ่นะ เพราะว่าเขาได้เอาเงินอะมาทำบุญให้กับปัจจุบันและสิ่งเหล่านี้ เงิน1 บาทที่ไปหยอดน้ำนั่นแหละเขาเรียกว่าเงินของเราเงินในบัญชีมันไม่ใช่ของเราเพราะเราไม่ได้ใช้ เงินอะไรที่เราใช้ที่เอาไว้ให้เรากินข้าว เอาไว้ทำบุญนั่นแหละเขาเรียกว่าเงินของเรา เพราะฉะนั้นคนเลขห้าต้องใช้ชีวิตให้อยู่กับปัจจุบัน เวลาพูดคุยอะไรให้พยายามให้มีสตินะคะ แล้วอะไรที่พลังงานลบเนี่ย ทำ เวลาที่เราถอดรหัสชีวิตทุกคนอย่างนี้ใช่ไหมคะ มีคนนึงมาดามเปิ้ล แกไม่มีเลขห้าครูเบญบอกให้ระวังนะ เพราะว่าแกไปถอนรหัสชีวิต แล้วเขาเอาความเศร้าเข้ามาความทุกข์โอ้ยไม่เป็นพี่เป็นหนี้สิน แล้วคนเลขห้ามันจะดูดเอาหมดความเศร้าจะว่าพี่ทุกข์พี่เศร้ามันจะดูดเข้าไปเลยเขาถึงกับสลบเลย แล้วเพราะฉะนั้นคนเลขห้าต้องทำยังไง คุณต้องมองไม่ทุกข์ไม่สุข มันมีเกิดมีแก่ มันมีเจ็บ มันมีตาย มันเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์มันจะต้องเกิดดับ เกิดดับ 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 เพราะฉะนั้นคนที่มีเลขห้าต้องมีสติสองคือปล่อยวางแค่นี้จบ แล้วก็ใช้ชีวิตปัจจุบัน เห็นความสำคัญในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในปัจจุบัน จะไม่มีอะไรที่จะทำร้ายเราได้เลย แล้วคนที่มาตอนแรกนะคะ หนูเป่าคนเนี่ย คนซึมเศร้าหนูเป็นซึมเศร้าอยู่อาทิตย์หนึ่งเพราะว่าเขาเล่าความเศร้าให้เราไง แล้วเราก็ทุกข์แต่ประธานเคล็ดลับพ่อทำยังไงอ่ะ พ่อทำยังไงทำไมเป่าคนยิ่งแข็งแรง พ่อบอกว่าให้มองเขาไม่ทุกข์ไม่สุข มันไม่มีอะไรเลย มันคืออนัตตา แล้วต่อไปนะ ใครที่มีทุกข์ที่สุข เราจะไม่ซีเรียสเลย เรามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์จะต้องเกิดดับ มันจะต้องมีเกิดมีแก่เกิดตายมีเกิดดับมีเกิดดับมีเกิดดับอยู่อย่างเงี้ย แล้วมองให้เขาทะลุ แล้วเราก็ต้องเป็นความว่าง โรคภัยไข้เจ็บมันจะไม่เกาะกับเราเลย เพราะว่าเรามองทุกอย่างมันเป็นความว่างไปหมดแล้ว เหมือนกับหนังในนินจาเต่าใช่ไหมคะที่เขาแบบฆ่าทะลุบุดเดือดคือจะเอาคัมภีร์เปิดสุดท้ายมันคือ ไม่มีอะไรเลย นั่นแหละ จุดสูงสุดของคนเลขห้าเพื่อนเด็ก
กังฟู
แพนด้ากังฟูคือเอาน้ำ
แพนด้ากังฟู แพนด้ากังฟูขอโทษด้วยนะคะ นี่แหละ พอถึงเลขนี้นะ ไม่มีต่อไป เนี่ยน้องอ่ะสร้างเลข5ได้พี่สร้างเลข5ของตัวเองได้เพราะทำแบบเนี้ย เนี่ยสร้างเลข5มีเกราะป้องกันตัวเองได้แต่เลข5ถึงจะมีข้อเสียแบบนี้
เอาเลขห้ามา
แต่เลข5 เนี่ยมันจะสามารถเรียนรู้อะไรได้เร็ว
จากเลขสาม เอาเลขสามมาช่วยได้
ใช่นี่แหละเคล็ดลับ
เอาเลขเอาคำพูดมาช่วย
ใช้ชีวิตวันต่อวัน เงินที่เราใช้ในปัจจุบันเป็นเงินของเราจริงๆแค่นั้นเรา
อืมคำพูด
happy พัฒนาตัวเองตลอดพัฒนาตนเองเหมือนไม่มีวันตายและก็ใช้ชีวิตวันต่อวันเหมือนวันพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริงแล้วเราจะแบบพัฒนาตัวเองเราจะมีคุณค่ากับชีวิตนี้มากๆเลยนี่แหละอันนี้พอเข้าใจพี่นะว่าเราจะ
เอาเลขแปดมาช่วยได้ ไม่เอาเลขแปดมาช่วย
เลขแปดมีปัญญาป่ะ
ทำ มีสติกับปล่อยวาง
เรียนรู้
มีสติแล้วปล่อยอย่ายึดอย่าติด
รู้จิตเรียนรู้
หนึ่งสอง
แล้วน้องจะหาย
นะครับ
แค่นี้แหละเลข5ก็จะสำเร็จ เพราะว่าคนที่มีเลข5เข้าใจ นี่แหละคุณบอกว่าคุณจะรู้ไหมจุดปังของคุณอีกกี่ปีคุณถึงจะปัง
อืม
อ้าวดีใจคุณแบบอ้าวดีใจมากเลยค่ะโอ้ฉันยินดีกับเธอด้วยโอ้ฉันยินดีกับเธอด้วย ปีหน้า ก็จะปังแล้วปีหน้าก็จะปังแล้วนี่แหละ
อืม ทำอะไรไปทำได้ทำอะไรก็สำเร็จใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อได้ถึงพอเราบวกได้เราปุ๊บเลขสุดท้ายเรามาดูว่ามันตรงเลขตรงไหน
ใช่ค่ะ
มันอยู่ตรงไหน ก็คือพอปัจจุบันนะ
อุ้ยดีใจด้วยนะคะปีหน้าลูกจะปังแล้วแต่ปีนี้ เจอนัก
อืม ทำงานหนักมากเขาบอก
ใช่ค่ะ
ปีหน้าเขาบอกเขาจะสอบไอ้นั่น
ปีนี้เจอหนักตกเลข 9ต้องปฏิบัติเยอะสวดมนต์แผ่เมตตาคุณพ่อคุณแม่ต้องส่งบุญให้เขาเขาเจอหนักนะคะเนี่ย
เขาจะเขาจะ อืม ใช่
ถ้าความคิดในการกระทำเครียดมากตอนเนี้ย
อืม
เครียดงานหนัก ใช่ค่ะ
สบายใจมีความสุข
แล้วไม่ใช่เครียดแค่ในงานนะเครียดกับตัวเองด้วยไม่มีเวลาพักผ่อน
มาถูกทางแล้ว
เขาตกเลข
ใช่
หมู่ก็คือนิวเคลียร์หรือปรมาณูอันหนึ่ง
9 เขาเครียดแต่ว่าลูก พ่อไปถอดรหัสมาให้ลูกแล้ว
โอ้สาธุค่ะ
ปรมาณูนะ
เด้อเป็นสามเหลี่ยมทองคำเป็นพีระมิดผุนเอ๊ลูก
ทุกคนมันมีระเบิด อยู่ที่ว่า
อืม
อดทนหน่อยนะลูกเด้อปีหน้าลูกก็สิปังนะลูกอีกปีเดียวนึง
จะระเบิด ในทางสร้างสรรค์หรือว่า
นะบอกเขาให้กำลังใจเนี่ย
ทำลาย
คนหนึ่งจะฆ่าตัวตายจริงๆค่ะเขาตกปีนี้
พลังงาน
แล้วบังเอิญไปถอดรหัสชีวิตกับไลฟ์สด
จะเป็นพลังบวกหรือพลัง
เลยบอกว่าปีหน้าคุณจะปังครูเบนตอนนี้
ที่ไม่มีคนบวกต้องมีพลังบวก
พี่รู้สึกว่าพี่ได้ชีวิตใหม่พี่มีกำลังที่จะสู้ต่อไปแล้วค่ะในศาสตร์นี่ช่วยคุณมาก
ใช่
บวกได้อะไรคือไปดูว่าเลขอยู่ตรงไหนมันช่วงไหน
โอ้ get เลยนะคำนี้ get เลยนะ get เลย get เลยอันนี้
ค่ะคนพิมพ์ไปแล้ว
เท่านั้นเอง
get เลยค่ะ